ตอนนี้นะเขาบอกว่ามีคนได้รับฝุ่น PM 2.5 เยอะมาก จนทำให้ป่วยเป็นโรคมะเร็งปอดตั้งเยอะตั้งแยะนายไม่รู้หรอ
ไร้สาระ PM 2.5 คือเรื่องลวงโลก
เขาก็ให้รณรงค์ใส่แมสกัน นายก็ต้องใส่เหมือนกัน
ไม่ ยังไงก็ฉันก็ไม่ใส่
สองสาม เฮ้ยครับนายหยิบผิดแล้ว
เฮ้ยครับนายหยิบผิดแล้ว
อะไรก่อนเพื่อนๆ
เฮ้ยโห วันนี้ค่าฝุ่น PM 2.5 นี่มันสูงมากเลย เกือบ 200 เลยเหรอ โอ้โห หนักมากเลยนะเนี่ย สงสัยถ้าเราออกไปด้วยไม่ใส่แมสต้องตายแน่ๆเลย แล้ววันนี้ก็ชวนเพื่อนๆมาเล่นบ้านซะด้วยสิ โห ทำไงดีอะคงจะได้แต่เล่นกันอยู่ในห้อง ไม่ก็ถ้าจะออก outdoor ก็ต้องใส่แมสไว้ตลอดเวลาเลยเฮ้ยทำไมลำบากขนาดนี้เนี่ย สงสัยเพื่อนมาแล้วแน่เลย ปูนี่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โอ๊ยอะไรเนี่ย
อะไรอะ
อะไรทำไมต้องขนาดนี้ด้วยเนี่ยพิมพ์
นี่พวกเธอไม่รู้หรอว่าตอนนี้ค่าฝุ่น PM 2.5 ข้างนอกเนี่ยมันเยอะมากเลยนะปูเกือบ200แน่และในประเทศไทยบางที่เป็นสีม่วงไปแล้วนะ ถ้าออกไปโดยไม่ใส่แมสเนี่ยคงต้องตายกันแน่ๆเลย
จริงด้วย
เอาไปนั่งก่อนไปนั่งก่อน ในห้องฉันเนี่ยคงจะปลอดภัยแล้วแหละ ถอดแมสได้ถอดแมสได้ ช่วงเนี้ยค่าฝุ่น PM 2.5 มันเยอะมากเลยเนาะอันตรายมากเลยอ่ะ
ใช่ฉันน่ะได้ข่าวว่าหมอที่เชียงใหม่อ่ะเขาว่าได้รับฝุ่น PM 2.5 มากจนกลายเป็นมะเร็งเลย
นั่นสิน่าสงสารเขามากเลยเนาะเขาเป็นหมอแท้ๆอ่ะ
ใช
โอ้ย่ตอนนี้โลกเรา PM 2.5 มันเยอะไปหมดแล้วว่ะ
เออใช่ใช่แม่เขากำชับตลอดเลยอะว่าให้ใส่แมสตอนออกไปข้างนอก
นั่นน่ะสิช่วงนี้ทุกคนน่ะคงจะต้องระวังตัวกันเป็นพิเศษเลยแหละ
ใช่ฝุ่นเยอะมาก
เฮ้ยใครมาใครมาเดี๋ยวจะเปิดประตูห้องใส่แมสก่อนใส่แมสก่อน หนึ่งสองสามเข้ามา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 
Hello my friend.
เฮ้ยครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนๆผิดปกติอะไรหรอ อ๋อหรือว่าครับหล่อมากเกินไป
แหละหล่อเลยบ้าบออะไรกันล่ะ เฮ้ยว่าแต่ครับนี่นายมาโดยไม่ใส่แมสเหรอ
เออครับรู้ไหมเนี่ยตอนเนี้ยฝุ่น
โอ้ย
PM 2.5 เยอะมากเลยนะครับมันอันตรายนะ
นั่นสิ
โอ้ยเนี่ยไปหาแมสมาใส่เลย
เอาแมสขึ้นมาใส่เร็วๆ
มาสเหมือนกันอะไรครับไม่ได้เอามา
เฮ้ยครับ นี่นายออกจากบ้านมาโดยไม่ใส่แมสเหรอ
โหเพื่อนๆ เออใส่แมสทำไม เขาก็แจ้งกันว่าโควิดอะไม่อันตรายแล้วจะใส่แมสทำไมมันน่ารำคาญอ่ะ
โอ้ยครับเขาไม่ได้ใส่แมสกันโควิดแล้วตอนเนี้ยเขาให้ใส่แมสกันฝุ่น PM ต่างหากเล่า
เออ นั่นสิ นายตกข่าวแล้วไงคะ ไม่ได้ดูข่าวเหรอตอนเนี้ยโควิดอ่ะอันตรายน้อยกว่าฝุ่น PM 2.5 เลยนะ ตอนนี้นะเขาบอกว่ามีคนได้รับฝุ่น PM 2.5 เยอะมาก จนทำให้ป่วยเป็นโรคมะเร็งปอดตั้งเยอะตั้งแยะนายไม่รู้เหรอ
เออใช่มันอันตรายมากเลยนะนี่เธอไม่รู้จริงเหรอ
<laughs> ไร้สาระ PM 2.5 คือเรื่องลวงโลก
เฮ้ยทำไมพูดแบบนั้นอะครับ
เอ้าแล้วพวกเธอได้ยินคำว่า PM 2.5 มาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็น่าจะประมาณ 3-4 ปีแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
ไอ้ฝุ่นเนี่ยมันมีมาเป็นร้อยปีแล้ว
ฮะ จริงปะเนี่ย
ใช่เราสูดไอ้ฝุ่นเนี่ยตั้งแต่เกิดแล้วพ่อแม่เราอยู่กับฝุ่นเนี่ยมาหลายสิบปีแล้วไม่เป็นไรเลย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงเหรอ
ไม่รู้เลยอะค่ะ
นั่นดิไม่เห็นมีใคร
ไม่รู้เลยอะ
จริงวันดีคืนดีอ่ะเขาก็มาตั้งชื่อเป็น PM 2.5 แล้วก็ทำให้ทุกคนกลัว
คือมันก็จริงนะที่ว่าฝุ่นเนี้ยมันก็อยู่กับเรามาตั้งนานแล้วแล้วก็แต่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่ามลภาวะพิษตอนเนี้ยมันแย่กว่าสมัยอดีตไงใช่ไหมเพื่อน
ใช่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 
ใช่ไหมเพราะว่าช่วงเนี้ยมันแบบว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วไงมันอาจจะอันตรายกว่าเดิมก็แค่นั้นแหละ
ก็น่าจะจริงนะ
แต่นี่ครับยังไงก็ตามอะนะเขาก็ให้รณรงค์ใส่แมสกันนายก็ต้องใส่เหมือนกัน
ไม่ยังไงฉันก็ไม่ใส่
เฮ้ยเพื่อนๆพอเถอะพอเถอะช่างมันเถอะจะใส่ไม่ใส่เรื่องของนายแต่ว่าตอนเนี้ยเราอะต้องมาเล่นแต่ในห้องนี้นะห้ามออกไปเราจะได้ถอดแมสได้สบายใจไม่งั้นถ้าออกไปข้างนอกแบบเป็นเล่นน้ำหรือวิ่งเล่นอย่างเงี้ยบนดาดฟ้าโอไม่ได้ต้องใส่แมสตลอดเวลาเลยไปงั้นเดี๋ยวเราหาการ์ดเกมให้เล่นนะ
เออได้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 
ไม่คือเข้าใจไหมว่าฉันอยากเล่นน้ำอ่ะเนี่ยฉันอุตส่าห์เอามาแล้วเนี่ยยังไงฉันก็ต้องได้เล่นน้ำ
เฮ้ยครับนายไม่รู้เรื่องเหรอเนี่ยพิมพ์ก็บอกอยู่ว่าฝุ่นมันเยอะอ่ะเนี่ยเดี๋ยวหาวันที่ฝุ่นมันน้อยๆกว่านี้เราค่อยไปเล่นเข้าใจไหม
เออเดี๋ยวก่อนนะพิมพ์โป คือถ้าเราใส่แมสเล่นน้ำจะได้ไหมอ่ะ
ฮะ ใช่สินี่เราจะเอาจริงเหรอใส่แมสเล่นน้ำเนี่ยนะเกิดมาไม่เคยเห็นมาก่อน
ดิ
เออแต่เขาอยากเล่นน้ำมากเลยแต่ก็กลัวฝุ่นPM เหมือนกันอ่ะ
เออก็ได้แล้วกันไป
ลงเลยทีละคนนะ
โอเคดูแค่เราห้ามแมสเปียกก็พอ
โอเคโอเค
โอเค
โอ้
เดี๋ยวแมสเราเปียก
เดี๋ยวแมสเปียก
เดี๋ยวคุณเข้า เดี๋ยวแมสเปียกแล้วคุณเข้าค่ะ โอ้ยจริงจัง
หยุดเลยหยุดเลยครับหยุดเดี๋ยวแมสเปียก
หยุดเลย
ไป
ไปกัน
ใจแมสเปียก
ห้ามให้แมสเปียกนะทุกคน
ขาดนะ
โอ้
แพ้เร็วขึ้นแพ้เร็ว
ไม่ได้ถ้าเขามาคว่ำเราจะเปียกถ้าเขามาคว่ำแทนเราจะเปียก ต้องใช้แทนนั่นแหละเป็นเกราะกำบัง อันนี้ครับให้มันหายใจไม่ได้ อย่านะเดี๋ยวแม่เปียก
ไอ้ตรงนั้นเปียก
Tomorrow.
อ้าววันนี้เพื่อนๆเข้ามาแล้ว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 เฮ้ย
มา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 
เฮ้ย โอ้ยเป็นไงเพื่อนๆเมื่อวานเล่นน้ำสนุกไหม
หนุก
เฮ้ยครับ นี่นายไม่ยอมใส่แมสมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
เออใช่ใช่เขากับปูก็บอกแล้วให้ใส่แต่เขาก็ยังไม่ยอมใส่อ่ะ
เออ
ไม่ <coughs> ยังไงก็ไม่ใส่หรอก <coughs> เห็นป่ะเมื่อวานอ่ะไม่ต้องใส่หน้ากากเลยไม่เห็นจะเป็นไรเลย
ครับเป็นไรอ่ะ
อ๋อนั่นดิเนี่ยไอหนักนะเนี่ย
นั่นดิ หรือว่าครับจะได้รับฝุ่น PM 2.5 เข้าไปแล้ว นี่แหละอาการแบบนี้เลยไอเยอะแบบนี้
<coughs> ฝุ่นอะไรไม่มี <coughs> โอ้ สงสัยเมื่อคืนอ่ะเอ้ยไม่ใช่เมื่อวานอ่ะ <coughs> เออ คงจะเล่นน้ำเยอะเกินไปหน่อยอ่ะ <coughs> เลยป่วย
ฮะเออใส่ไม่ใส่ก็เรื่องของนาย เฮ้ยงั้นเราไปเล่นการ์ดเกมกันดีกว่าเนาะ
เออได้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 มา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 
1 2 3เฮ้ย
มาครับได้การ์ดไป
1 2 3เฮ้ยอันนี้นี่มันถ้วยเหมือนกันเย้หนึ่งวางวาง1 2 3เฮ้ย
ได้ครับ ไหวปะเนี่ยไปหายากินก่อนป่ะ
เอ้ยเดี๋ยวพวกเราหยุดเล่นกันก่อนฉันมีคำถามจะถามครับ นี่อย่าบอกนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนายไม่ได้ใส่แมสเลยอ่ะ
ก็ใช่สิไม่ได้ใส่มา
ฮะ
เป็นเดือนแล้วอ่ะ
ครับเวลาเดินออกจากบ้านไปปากซอยอ่ะ
ไม่ใส่
แล้วเวลาออกไปเที่ยวข้างนอกอ่ะ
ไม่ใส่
ลาไปจ่ายตลาดอ่ะ
ไม่ใส่
ฮะ ไม่ไหวแน่เลยเรามาเล่นกันต่อเถอะ1 2 3โอ้ยอันนี้ไม่ได้2 3เฮ้ยครับนายหยิบผิดแล้ว เฮ้ย
อะไรก่อนเพื่อน
ครับนายมีเลือดออกที่จมูกอะ
ๆฮะ อ๋อสงสัยก็แค่เลือดกำเดาไหลอ่ะ อะไรหรอก
ครับฉันว่ามันไม่น่าใช่เลือดกำเดาไหลธรรมดาแล้วแหละมันเหมือนอาการของคนมีฝุ่น PM 2.5 เข้าไปแล้วก็เป็นมะเร็งปอดมาในข่าวอะ
เนี่ยฉันเคยดูข่าวนะมันจะเริ่มจากการไอ แล้วก็เลือดออกจมูกแล้วเด็กก็จะเป็นมะเร็ง
แล้วก็จะตาย
เฮ้ยนี่มันเหมือนครับเลยนี่นะ
<laughs> ไร้สาระ <laughs> ไร้สาระ โอ้ <coughs> แป๊บนึงนะเพื่อนๆ
ไปไหนเนี่ย ครับจะไหวไหมเนี่ย
เขาว่าพวกเราไปดูครับหน่อยไหมคือถ้าไม่ไปดูเขาว่าอาจจะตายคาห้อง
ฮะตายในห้องน้ำฉันไม่ได้นะถ้าตายก็ไปตายในบ้านตัวเองไปครับ
โอ้ยอะไรอะ
มีอะไรเหรอเพื่อน
อะไรงั้นเหรอยังจะถามได้อีกเหรอคะนี่นายไอหนักมากเลยนะไอจนอ้วกเป็นเลือดเลยอ่ะแล้วยังจะไปถามอีกเหรอว่าอะไรอ่ะโหครับนายกำลังจะตายแล้วนะ
นี่เด็กๆเล่นอะไรกันเสียงดังลั่น
เลือดเต็มเลยค่ะแม่
นี่ตีกันเหรอ
ไม่
นี่ชกครับเหรอ
แม่หยุดกันค่ะใจเย็นๆตอนนี้แม่ต้องรีบช่วยครับนะคะคือครับเนี่ยเขาไม่ยอมใส่แมสตลอดเลยแล้วเมื่อวานที่มาเล่นกันนะคะเขาก็เปิดแมสเล่นน้ำอยู่คนเดียวพวกเราใส่แมสกันหมดหนูก็เลยคิดว่าครับเขาน่าจะไอจนจากฝุ่นเนี่ยเลยค่ะไอจนเลือดไหลเลยค่ะอ้วกเลยค่ะแม่
อุ้ยเดี๋ยว ครับนี่ไม่เคยใส่แมสเลยเหรอ นี่
ครับไม่ได้ใส่มาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ
ฝุ่น PM 2.5 มันร้ายมากเลยนะ
ฮะ
โอ้ยครับป้าว่าต้องไปหาหมอด่วนแล้วนี่ดีไม่ดีนะเป็นมะเร็งปอดแล้วอะ
ไปหาหมอ
ตายแล้วตายแล้วครับ